คุณผู้ชมต่อกันที่อีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะระทึกใจไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางละมุงที่จังหวัดชลบุรีนะครับ
อืม
เขาได้มีการส่งชุดสืบนะครับ เป็นไรเดอร์ส่งอาหารเพื่อที่จะไปตามจับกลุ่มผู้ต้องหารายนี้ผู้ต้องหาเนี่ยเป็นผู้ชายอายุประมาณ
อื ม
สามสิบสาม ปี เนื่องจากว่าก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เป็นรุ่นยอดฮิตด้วยนะ
อืม
นั่นก็คือ Honda Wave
ครับ
นี่นะครับ แล้วก็ฝั่งของผู้ต้องหาที่เป็นผู้ก่อเหตุนี่นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าเขาก็เฉลียวฉลาดไม่น้อยนะครับ
เออ
เพราะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมามันสอนเขานะครับ ก็คือรู้วิธีการนะครับ หลบหลีกไม่ว่าจะเป็นนะครับ
โอ้เป็นทางหนีทีไล่อะไรอย่างงี้
รู้มุมกล้องวงจรปิดประมาณนั้น
อ
แล้วก็มีวิธีการในการหลบซ่อนตัวด้วยนั่นเองครับ
ืม
เรียกว่านะครับโจรรายนี้เนี่ยรู้ทางหนีทีไล่ใช่ย่อยเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามกัน
อืม
เรื่องนี้พันตำรวจเอกนาวินสินธุรัตน์ผู้กำกับการสภ.บางละมุง พร้อมด้วยพันตำรวจโทสุภวัฒน์ลัทธปรีชา รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสภ.บางละมุงจังหวัดชลบุรี ส่งชุดสืบสวนปลอมตัวเป็นไรเดอร์ส่งอาหาร อันนี้เป็นตำรวจใช่ไหมครับ เสื้อส้มๆนะครับเพื่อที่จะเข้าไปจับกุมนายชานนท์หรือว่านายเล่อายุ
อืม
สามสิบสาม ปี เป็นชาวจังหวัดพิจิตร ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดพัทยานั่นเองครับ
ครับ
เนี่ยฮะฐานความผิดลักทรัพย์ในเคหสถาน โดยสามารถจับกุมได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งขออภัยครับ ชุดนี้ไม่ใช่สีส้มแต่ว่าออกสีแดงๆ จริงๆมันไม่ใช่ชุดไรเดอร์
เป็นโจร อ่า
ก็คือเป็นผู้ต้องหาหรือว่าโจรนั่นเอง
ครับ
แต่ว่าตำรวจที่ใส่ชุดไรเดอร์ก็คือเป็นชุดสีเขียวหรือว่า
อืม
Grab นั่นเองเนี่ยฮะจับกุมได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งภายในซอยบงกฎแปดนะฮะย่านพัทยาใต้ที่จังหวัดชลบุรี แล้วก็สามารถยึดของกลางเป็นเสื้อผ้าหนึ่งชุดที่เห็นกันไป
อืม
พร้อมด้วยรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุนั่นเองครับ
ครับ
เนี่ยครับก็นะฮะคนร้ายเขาไปขโมยรถมอเตอร์ไซค์ Honda Wave ภายในหอพักย่านตลาดใหม่นาเกลือ ซึ่งท่านผู้กำกับการสภ.บางละมุงก็ไม่นิ่งนอนใจ ก็สั่งการลงไปให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่นะครับไปจับตัวคนร้าย ซึ่งพบว่าขั้นตอนเนี่ยคนร้ายค่อนข้างซับซ้อนซ่อนเงื่อน เนื่องจากคนร้ายรู้วิธีการหลบหลีกมุมกล้องนะครับ
อืม
เพราะว่าเคยถูกจับมาแล้วหลายครั้ง ทั้งนี้นะครับเจ้าตัวไหวตัวทันด้วยนะ เพราะว่ามีสายข่าวส่งซิกสะกิดบอกว่ามีตำรวจมาตามเฝ้าจับกุม หลังจากนั้นเขาก็หลบหนีไปเปิดโรงแรมรายวันเพื่อใช้ซุกซ่อนตัว
อืม
แต่สุดท้ายก็ไม่รอดอยู่ดีครับ ตำรวจไปเฝ้าแล้วก็พบพิรุธว่าแฟนสาวของคนร้ายเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าให้คนร้ายถึงห้องพัก ตำรวจก็เลยปลอมตัวเป็นไรเดอร์ขึ้นไปส่งอาหารซะเลยเพื่อที่จะบุกเข้าไปจับกุมตัวได้ในที่สุดนั่นเองครับเบื้องต้นคนร้ายยอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริงๆแล้วก็ยอมรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานั่นเองครับส่วนสาเหตุที่ลงมือก่อเหตุเพราะว่าต้องการเงินไปฝากครรภ์ให้กับแฟนสาวที่กำลังตั้งท้องอ่อนๆอยู่แล้วก็เอาเงินเนี่ยไปจ่ายค่าเช่าห้องหวังจะให้ภรรยาอยู่กินอย่างสบายนั่นเองครับหลังจากนั้นนำรถเนี่ยไปโพสต์ขายมือสองใน เฟซบุ๊ก ขายในราคาคันละ สองหมื่น บาทซึ่งยอมรับนะครับว่าก่อเหตุเพียงคนเดียวตำรวจก็เลยควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ครับ
นี้นี้ก็เป็นเรื่องเหตุลักทรัพย์รถจักรยานยนต์นะครับ ก็เริ่มเรื่องก็คือทางท่านกตตรนะครับทางพี่สุทัศน์นะครับก็ได้รับแจ้งความทุกข์ร้อนจาก ประชาชนในพื้นที่นะครับก็ประสานมาที่สภ.บางละมุงนะครับทางท่านผู้กำกับก็ได้มอบหมายทางฝ่ายสืบสวนในการช่วยติดตามนะครับจนสามารถติดตามจับกุมคนร้ายในคดีนี้ได้นะครับแต่เนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยนะครับรถ ได้ถูกจำหน่ายออกไป นอกพื้นที่คาดว่าน่าจะออกนอกประเทศไปแล้วนะครับก็ไม่สามารถติดตามทรัพย์สินคืนให้กับคนร้ายได้นะครับก็ทางสภ.บางละมุงก็ยืนยันนะครับว่าถ้าเป็นความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะรับแจ้งมาจากช่องทางใดนะครับก็จะได้รับการตอบสนองอย่าง รวดเร็วแล้วก็เต็มที่นะครับ อย่างกรณีนี้นะครับเป็นเหตุลักทรัพย์รถจักรยานยนต์นะครับก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนนะครับกรณีนี้คนร้ายจะเลือกรถจักรยานยนต์ที่ไม่ได้ล็อกคอไม่ได้มีอุปกรณ์ป้องกันนะครับแล้วก็เป็นรถที่มีสภาพใหม่นะครับก็ ปัจจุบันก็สามารถ เดินหาเป้าหมายได้ทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะป้องกันได้เฉพาะในส่วนของคนร้ายนะครับแล้วก็โอกาสที่จะก่อเหตุแต่โอกาสของ การเฝ้าระวังของของของประชาชนเองก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้ามีการป้องกันในเบื้องต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการล็อกคอหรือล็อกดิสนะครับหรือว่าติดสัญญาณอะไรต่างๆเนี่ยก็จะสามารถป้องกันทรัพย์สินได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเหตุขึ้นแล้วเนี่ยจับกุมคนร้ายได้ก็อาจจะติดตามทรัพย์สินคืนไม่ได้ครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยครับ
ก็ แฟนแฟนผมท้องครับแล้วก็ตกงานด้วยครับ อยากขอโทษเจ้าของรถทุกคนนะครับ ที่
เราทำมากี่ครั้งแล้วเรา
ครับ ผมเพิ่ง
เราเราเคยลักรถรถไหม
ยังครับเพิ่งเกิดครับพอดีเพิ่งตรวจว่าแฟนท้องผมก็เลยคิดอะไรไม่ออกครับก็เลยไม่เคยครับแต่พอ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 รู้เรื่องระบบอะไรบางนิดหน่อยรถผมจอดไว้ตรงโรงหนังครับโรงหนังเก่า
ไม่เคย รถรถที่เราลักไปอ่ะ
เอาไว้เนี่ยครับ แล้วก็เอาไปโทรให้เขามารับไปครับ
โทรใครแล้วแล้วใครแล้วใครมารับไป
เขาติดต่อทาง รู้จักทาง เฟซบุ๊ก ว่าผมไม่รู้จักว่าเขาเป็นใครอะไรเงี้ย
คือเราซื้อรถ
แถวซอยหลังตึกคอมครับแต่ว่า
เขตพัทยา ครั้งหนึ่งเรามีหมายจับพัทยาด้วยนะ เรื่องรถนี่ใช่ไหม